เค สวัสดีค่ะ NINIไร่ณิลชาค่ะ วันนี้แม่จะมาสอนน้องทำตำแตงนะคะ นี่เลย วันนี้น้องน้ำแข็งอยากกินตำแตงนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวสำหรับแรกก็ต้องสับ สับก่อน
มะเขือเทศ
ค่ะ
อันนี้ตำไม่รอเลย
รอรอรอแม่ก่อนนะคะ รอแม่ก่อนแป๊บนึงนะคะ
อร่อย
เอากี่ลูกคะ สี่ เอาเยอะจังเลย ขอชิมแตงหน่อยนะคะ อืม หวานมาก
กินไหมคะ อืม
อืม
อร่อย
สับแตงนะทุกคน
ว้าย
เอาสองลูกก็พอเนาะลูกเนาะ
โอ้ย
มันเยอะ
เออ
เอาต้องปรุงยังไง ใส่มะนาวก่อนเลยค่ะ
ใส่มะนาวก่อนเหรอ
มะเขือเทศพอแล้วใช่ไหมคะ
พอแล้ว
โอเค บีบแรงๆลูก บีบเบาน้ำไม่ออกค่ะ สวัสดีค่ะ NINI ค่ะ กับน้องน้ำแข็งนะคะ น้องอยากทำตำแตงทานเองนะคะเปรี้ยวไหม
เอ้ยเปรี้ยว
อ่ะเราก็ปรุงรส เอาช้อนมาหรือยัง เอาช้อนมาตวงนะคะ
อ่ะเปรี้ยว
ช้อนตวง แม่ชิม
เปรี้ยว
อืม ถ้ามันไม่เปรี้ยวมันก็ไม่อร่อยค่ะลูก อุ้ย ไปละกะละมัง อ่ะ เอาน้ำเชื่อมก่อน โค้กมาใกล้ๆหนู แค่นิดเดียว ไม่ต้องใส่เยอะ ปรุงนิดๆ อ่ะ
มันเป็นมะนาวเหรอคะ
น้ำเชื่อมค่ะ เอาวาง เท
ชิลโป้ย
อ่ะ
มันเหนียวมาก
เอาวางตรงกลาง ขยับมาตรงกลาง
มันเหนียวพอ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 เค็มเค็มเค็ม
โอเค โอเค แล้วก็ใส่ ใส่อันนี้ของหนูค่ะ
อืมอร่อยมาก
แม่ไม่มีกิ๊บหนีบผมเลย หากิ๊บก่อนนะคะ
อืมอร่อยเพื่อนๆแล้วก็ ใส่ไปเลยค่ะใส่ไปเลยค่ะ คือแบบลมแรงมากเหมือนฝนจะตกแต่เพื่อนๆ
เดี๋ยวแม่ไปหากิ๊บหนีบผมก่อนนะคะ
อร่อยนะ อืม อร่อย เป็นเฉพาะเดียว น่าประมาณค่ะ ใส่ลึกไปเลย ใส่ลึก น้ำลำแรงมันจะได้หวัดฟ้า ใครจะ มาปิดก็ปิดได้เลยนะคะ
ตำเบาๆนะคะ ตำเบาๆ สวัสดีค่ะ เอาใส่แล้วใช่ไหมคะ โอเค แม่ไปติดกิ๊บมาอยู่ อ่ะ คุกคุก อร่อยไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน
เผ็ด
เผ็ด เผ็ดได้ไงลูก
ไม่รู้
ใครเอาครกหนูไปทำอะไร
พ่อ
เหรอ เอาครกหนูไปตำเหรอ ตำพริกเหรอคะ
สอน
แล้วหนูไม่บอกให้พ่อล้างให้หนูดีๆแล้วลูก เดี๋ยวแม่ก็จะตำใส่พริกสามเม็ด
ดีเย็
<laughs> อร่อยหรือยัง อร่อยแล้วตักใส่จานเลยค่ะ
ยังไม่อร่อย
ไหนมันเป็นยังไงแม่ขอชิม ไหนคลุกก่อนแม่คลุกให้ พอแล้วมันจะกระเด็นใส่ตาหนู ชิมก่อนนะ น้ำปลาไหม ตำแตงค่ะ น้องน้ำแข็งทำตำแตงนะคะ วันนี้อ่ะใส่เลยค่ะ แอะ <laughs> มันเค็มไหนแม่ดู มันจะกระเด็นใส่ตาหนู
เผ็ด
เผ็ดเหรอคะ ไม่เผ็ดนะ อืม อร่อยค่ะ ตักได้เลย รสชาติเบบีค่ะ เอากินน้ำค่ะลูก แล้วกินไข่เจียวไหมคะ ทำไข่เจียวไหมคะ
เผ็ด
ทำไข่เจียวไหม กินกับไข่เจียวเนาะ
เออ
เอาไข่มาตี
เอาเอา เอาแกกินกับไอเจียวก็ได้
โอเค ไปเอาไข่เจียวมาค่ะ นี่ก็ไม่รู้ค่ะ
เนี่ย
แต่ก็ยังมีคนแวะเข้ามาอยู่นะคะ
ไข่เจียว ลูก
นี่ก็เพิ่งสวัสดีค่ะ นี่ก็เพิ่งเข้ามาไลฟ์ใน YouTube นะคะ ทุกคนก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ YouTube เป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้
ไข่เน่า
ไม่รู้ไม่รู้ โอ้ย ไข่เน่าเหรอ ไหนแม่ตอกให้ก่อน ใส่ผักชีไหม
ใส่
อ่ะไปเอามาค่ะ
เอาช่วยก่อน
ถ้วย ถ้วย เอาใบใหญ่หน่อยนะคะ เก็บก่อนนะคะ
ไข่เน่า
โอเคอันนี้ได้เลย อันนี้วางบนโต๊ะก่อน
ไข่เน่า
เอาผักชีมาค่ะ
ไข่เน่าไข่เน่าไข่เน่า
ผักชีลูก
อืมไข่ชี
อุ้ย
ผักชีอยู่ในตู้เย็นเหรอ
ใช่ค่ะ อยู่ข้างล่างสุดเลย เก็บผัก
เก็บ
เก็บผัก ชึบ ใส่ซอสอะไร
ไม่ได้ใส่ช้อนก็ได้
ใส่น้ำปลาอย่างเดียว
โอเค
โอเค งั้นใส่น้ำปลาอย่างเดียวนะ
ได้แล้ว
ชึบ ใส่นิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวแม่ล้างหั่นให้ ใส่ผักชีลาว นี่นะคะ จะได้หอม
โคนแล้วไม่รอแล้ว
อ่าระวังนะคะ เดี๋ยวกระเด็นใส่เสื้อหนู เดี๋ยวมันจะเหม็นคาว
เจอ
อ่ะ มาค่ะ อย่าเอาออกจากจานถ้วยนะคะ
อันไหน
ซ่อมมาลูก ไม่ใช่ <laughs> ไข่ไม่เน่าค่ะ โอ้ย หมาเข้ามาอีกแล้ว แม่ลืมล็อกประตูรั้ว อ่ะ คนค่ะ
ไข่เน่า
ไข่ไม่เน่า
ปกติแม่พูดเรื่องไข่เน่านะ
อ๋อ แม่พูดว่าไข่เน่า วันนั้นแม่ทำข้าวให้น้อง แล้วแม่ก็ วันนั้นทำข้าวให้ ให้ ให้หมาเนาะ แล้วแม่ก็เอา
แค่แห่งกับรวย
ไข่อ่า แม่เจียวไข่ให้น้อง แล้วทีนี้ ใบแรกมันก็ไม่เน่า แล้วใบที่สองแม่ก็ตอก แม่ก็กำอยู่แบบนี้ พอกำอยู่แบบนี้ แล้วไข่มันแตก ตอนแรกก็นึกว่าเป็นตัวนะทุกคน ตอนแรกนึกว่าเป็นตัว ตกใจ แล้วก็เอาใส่กระทะเหมือนเดิม พอตอกลงไป กลายเป็นไข่เน่า แอะแอะ
อี
เหม็นเหม็น ไปล้างมือในห้องน้ำค่ะ
เช็ดเช็ดชู่ก็ได้
โอเค ทิชชู่ เดี๋ยวแม่สับอันนี้แล้วเราก็จะไปปิดบ้านปิดรั้วอีกรอบนึง เพราะว่าน้องเข้ามาได้ แม่เห็นรวยเข้ามา
ระวังนะ
อืม ระวังนะ หนูระวังมีด อร่อยไหมคะ
โอ้
อร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก
<laughs>
เสร็จแล้ว
ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา
เอากระทะก่อนนะคะ
เคี้ยวให้หมดก่อนค่อยพูดลูก แม่สับแตงก่อน ตำแตงของแม่
ใบที่ห้า ใช่ไหม
<laughs> เด็กๆชอบทำค่ะ เดี๋ยวแม่ชิม
อันนี้ใช่ไหม
ไหนคะ ได้อันนี้ก็ได้ ไม่อันนี้มันอันนี้ไม่ดี อันนี้มัน ไม่ดีแล้วค่ะ ไม่ไหนอะสีแดง ไม่ใช่
ที่ตัดแดงเหรอ
อันนี้ใบนี้ ไป
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง เอาถอยก่อน
เพื่อนเพื่อน ผัดเอาเป็ดกะเพราก่อนนะคะเพื่อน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 ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้ำแกะด้วยนะจ๊ะ ว้าย
ทำดีๆค่ะ ตะหลิวไม้ แป๊บนึงแม่หยิบอันนี้
ตามตามมือแรกข้าวทานกับกะเพรานะคะข้าวผัดค่ะ
<laughs> อะไรนะ น้องอายุ น้องอายุสี่ขวบค่ะ เพื่อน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 ๆอายุเท่าไหร่คะ น้ำแข็งถามสิคะ
อายุเท่าไหร่คะ
<laughs> เพื่อนอายุเท่าไหร่คะ
สิบขวบค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะคะลูก
เทเลยเหรอ
ยังยังตั้งก่อนตั้งก่อน
อร่อย อืม อร่อยค่ะ อืม อืมอืมได้อยู่ไหม ไม่ได้เหลือไหมเปล่าเลยเหรอ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ตั้งเตาค่ะ
ตั้งเตาให้หนู
หนูวางเบา
แม่ฉีดนิ้วก่อน แล้วก็
ๆเอาวาง
ความเบาๆโอเค
ชืบอย่างนี้
แม่แม่
โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทวดค่ะ สวัสดีค่ะ
ชว ดหนูคิดถึงจวด
อ้าวดื่มน้ำมัน
มาม่า จิบเบาๆนะ
เบาๆเบาๆ เบา
แม่แมงวันนี่
ไหนมีแมงวันอยู่ไหน
นี่
โอเคไม่เป็นไรค่ะ
โอเค ใช่เหรอ อุ้ยเหลียบไปแล้ว ตายเลย แม่เทเทนี้ก่อน
เดี๋ยวแม่ตีก่อน
ตีตีตีแล้ว อุ้ยหนาว
คือเพื่อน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 น้ำแข็งอายุแปดสิบแปดปีค่ะคุณทวด
หนาวอะ
คุณยายทวดค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ชั่ว
ขอให้คุณยายทวดสุขภาพแข็งแรงนะคะ
วัน ชั่ววันนี้วันอะไรอ่ะ
ถามทวดสิคะวันนี้วันอะไร
ชั่ววันนี้วันอะไร
หนูบอกทวดสิคะวันนี้วันอะไร
ชั่ววันนี้วันอะไร
วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอานี้ค่ะเอานี้ค่ะ
ตะหลิวเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
แม่วันนี้ไปเก็บ
อ่ะหนูเอาไปเก็บ เอาวางไม่เก็บ อย่าเพิ่งจับ
หนูหลับจับแล้ว
หนูไม่ต้องไปใกล้เดี๋ยวมันกระเด็นใส่ตาหนู เป็นไงคะ
โอ้โห เริ่มได้แล้ว
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ love love ค่ะ
แม่หนูหลับทำมา
ไม่รอเอาทำ
จับด้วยเหรอ ตะหลิว
จะจับ
ตะหลิว
น่ะมันจะเออ อ่ะดูสิ อ่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้วันที่หก
แม่แม่
วันนี้วันที่หกค่ะลูก
วันที่หกเลยเหรอ
ค่ะ คุณยายบอกว่าวันที่หกค่ะ
เออ
อ่ะแม่ทำให้สุกแล้ว
ฉุดแล้วเราเพิ่งกินมันมีน้ำอยู่แม่
ไม่มีเลยเดี๋ยวสุกแล้ว
มันมีน้ำอยู่ลื่นๆ
เอาปิดกระทะก่อน
อ่ะกลับกลับ
เอากลับกลับ ระวังร้อนขอบกระทะนะคะ <laughs> ทำงี้ทำงี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเลย
เอาลาบลาบ
ลาก
อย่างนี้ค่ะ
อย่างนี้เหรอ
ค่ะ
แล้วก็ปั๊บเลย
ค่ะอย่าลืมทานข้าวนะคะ
โอ้ย
อุ้ยสวยมากเลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะไข่เจียวน้ำแข็ง <laughs> โอเคสวัสดีค่ะก่อนค่ะหนูขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงไม่ปีนไม่ปีน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะยายทวดก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุ
ปิดยังไง อ๋อเอาแค่หมดสาธุเลยค่ะสุจ้ายายทวดเลยเหรอคะ
สาธุ
ยายทวดสีชมพูนี่นะคะ นี่เห็นไหมคะ คุณยายบอกว่า อะไรนะ ยังอยู่อีกนาน ถ้าเกิดช่วงนี้จบ ไปช่องอื่นไป <laughs> ค่ะ แต่หนูจะไปแวะหานะคะ
ชัว
เอ้า <laughs> น้ำแข็งขอไปทานข้าวก่อนนะคะ แล้วก็ไปปิดรั้วค่ะ น้องหมาเข้ามาค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ปัดโท
เอาปะโถยังไงล่ะลูกพูดเพราะๆค่ะ